วันนั้น
ถ้าวันนั้นถ้าไม่ได้พวกลูกๆหลานๆช่วยนะ มันตียายตายแน่เลย
เออ
เพราะว่ามันตบทีเดียวกระเด็นเลย
อืม
แล้วก็ยายก็ปวดหัว ปวดเนื้อปวดตัว จากก็ ลูกเขาก็มาขอโทษแล้ว
เออ
แต่ยายก็บอกยายก็ยกโทษให้แต่ต้องมาถามพวกเด็กๆมันก่อนว่า
ครับ
เขาจะยอมไหม เพราะว่ายายน่ะยังไงก็ได้
ครับ
เพราะว่าถ้ายายไม่ได้เด็กๆอ่ะ มันก็กระทืบยายตายแน่เลยดูดูตัวมันอย่างกับยักษ์เนอะเออ
<laughs> ในเป้านี่ได้แค่นิดนึงอ่ะ
แล้วกระเด็นเลยอ่ะมัน
ตัวอย่างกับเด็กอ่ะเออ
มันตบทีเดียวกระเด็นเลยอ่ะปวดไปหมดเลยเจ็บไปหมดเลยก็ขอให้พ่อแม่ทุกคนคิดนะยายน่ะก็ไม่อยากเอาเรื่องแต่ต้องถามเด็กเขานะคะ
อืม ครับ
เพราะว่า ก็ลูกเขาก็มาขอโทษแล้วแต่ก็ไอ้นั่นมันก็มามันจะมาขอโทษ
มาเขาเขาว่าแชทหาผมว่า
จ้ะ
ช่วยติดต่อเยเป้าให้หน่อยขอเบอร์เยเป้าหน่อยแต่ผมผมไม่ได้ให้เขาไปนะ
จ้ะดีแล้ว
อืม เออไม่งั้นเดี๋ยวจะไอ้นี่เดี๋ยวมันจะเขา
เดี๋ยวมันจะเสียลูก
เออมันจะเรื่องคดีคงคดีความอะไรเงี้ยนะ
ก็องุ่นพวกองุ่นพวกนั้นเขาก็บอกว่าถ้ามีอะไรก็ให้โทรหาเขาเพราะว่ายายไม่รู้เรื่อง
ครับ ครับ
ยายไม่ทันเขาหรอก
ครับ
เพราะยายไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม
ก็ถ้าแม่วันนั้นไม่ได้เด็กๆยายก็ตาย
เออน่วมเลยนะวันนั้นนะอืม
เออไม่ได้พวกสื่อเอาขากล้องไล่ตีมันตาย
เออ
เออ
เนี่ยอืมก็มันก็ไม่รู้ว่ามันจะมาทำด้วยนะ
ใช่แล้วเนี่ยพวกเขาก็ ไปรออยู่ที่หน้าโรงพักถึงตีสองเลยลูกเขาก็ไปด้วยแต่ยายปวดหัวยายก็กลับนอนก่อน
ครับ เออเออ ครับ
เพราะยายไม่ดีนี่ก็ยังไม่ใช่ว่าดีนะเนี่ย
อืม
แต่มันก็ไม่เท่าไหร่
ก็ต้องออกมาขายของเออ
เออ ใช่
เออ
ไม่ขายของได้ยังไงอ่ะ
ครับ
เออไม่ออกมาก็แย่ในงานนี้
อืม
มาทุกปีก็ ยายก็มาของยายทุกปีแหละยายก็มาขายของอย่างเงี้ย
วันนี้ก็อะไรมาขายมีบุหรงบุหรี่น้ำส้มหมดแล้ว
น้ำส้มหมดแล้วร้อยห้าสิบขวดสั่งเข้ามา
ครับ อืม
ก็พอดีเราก็ไม่ต้องออกเงิน
ครับ
ไอ้
ไอ้หนู
ไอ้นุกับเมียเขา เป็นผู้อุดหนุน
ครับ
ยายเอามาสิบบาทยายก็ขายสิบบาทยายไม่ได้ยายไม่ได้เอากำไร
เออ โอเค
แต่ยายก็ได้เงินช่วยบัง
ครับ
ช่วยบังเขาขาย
เออ
ก็ช่วยกันแล้วก็มีน้ำมายี่สิบแพ็คไม่รู้หมดหรือยัง ก็เอาน้ำมายี่สิบแพ็คคิดว่าคนมันจะไม่เยอะปีนี้คนเยอะกว่าปีที่แล้ว
โอเค เออปีนี้คนเยอะเพราะมันมีคาร์ม็อบมาด้วยอะไรมาด้วยไงคนก็เลยเยอะ
ไม่เมื่อเช้านี้ที่ทำบุญไม่เยอะ
คนเอ่อคน เขาเลิกงานพอดีนะเนี่ยโอเคให้ยายเป้าขายของท่านผู้ชมฮะเนี่ย ยายเป้าก็ขายบุหรงบุหรี่ของแกท่านผู้ชมฮะเนี่ยก็ส่งกำลังใจกันท่านผู้ชมครับเนี่ยสัมภาษณ์แกนะ กิจกรรมวันนี้นะท่านผู้ชมฮะวันนี้ก็เดี๋ยวจะมียืนหยุดขังกันด้วยนะ วันนี้คนเยอะมากนะที่ เอ็ม อาร์ ที สีลมสวัสดีครับนี่คุณอัพอัปเดตเรื่องแฟนหน่อยเป็นไงบ้าง
ครับตอนนี้ก็อยู่ในทัณฑสถานหญิงกลางมาประมาณสามสิบสองวันแล้วนะครับผมก็
ครับ
นะครับขอให้ทุกคนนะครับผมออกมาร่วมกิจกรรมยืนหยุดขังนะครับกับพวกเรานะครับได้ทุกวันนะครับที่หน้าเรือนจำ
ครับ
กลางคลองเปรมนะครับแล้วก็ฝากถึงศิลปินทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นในแขนงศิลปะ หรือดนตรีนะครับทุกคนสามารถทำเพลงที่พูดถึงเรื่องนี้พูดถึงเรื่องความไม่ยุติธรรมที่มันเกิดขึ้นได้แล้วก็ใครอยากวาดภาพ ให้ใครก็แล้วแต่นะครับผมก็สามารถวาดแล้วส่งมาให้ได้แล้วผมจะทำหน้าที่ปริ้นแล้วเอาไปโชว์ที่หน้าเรือนจำให้ทุกคนครับ
ได้ได้ ขอบคุณคุณบุ๊คครับเนี่ยครับคุณบุ๊คนะคุณบุ๊ค Eleven Finger นะว่าแรปเปอร์ของเตยเพราะว่าตอนนี้แฟนคุณบุ๊คก็ยังอยู่ในเรือนจำนะปฏิมาท่านผู้ชมครับ คุณปฏิมานะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงจากพี่อเล็กกันก่อนนะ แล้วก็เราจะได้ไปพูดคุยนะนี่ครับรถคนนี้คึกคักมากๆท่านผู้ชม ส่งกำลังใจกับคุณบุ๊ก Eleven Finger นะฮะที่ เอ่อแฟนก็ยังถูกจองจำอยู่ในเรือนจำท่านผู้ชมครับ ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวเข้ามานะท่านผู้ชมสามารถส่งดาวกันเข้ามาได้ เดี๋ยวเราเห็นนะคุณยานะท่านผู้ชมเดี๋ยวข้ามถนนกันก่อนนะ ไปพูดคุยกับคุณยากันสักครู่ท่านผู้ชมอะ